กราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายครับผม NN จุด NN สตรีมมิ่งครับวันนี้จะทำรายการเกมเลยไม่รู้นะ ก็ไปรับชมกันได้เลยครับแม่เกือบลืมไปแล้วว่าอย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งให้เพื่อกับผมนะครับสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ฮะไม่ใช่ครับไปรับชมกันได้เลยครับ ได้ยินเสียงผมยังครับ ผมจะบอกคำหนึ่งก็คือผมจะเล่นเกมนี้ใช่ไหมนะครับทุกทีนะผมจะไปเล่นเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมแต่รอบนี้กูเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ไปอยู่เซิร์ฟเวอร์พระอินทร์เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกูอยู่เซิร์ฟเวอร์60เลยเนี่ย จำได้อะผมจำไม่ได้แล้วอะคลิปนั้น จำไม่ได้ละ มาเริ่มเล่นใหม่ดีกันดีกว่า โอ้อันนี้จริงแต่ผมชอบโลโก้นะอันนี้จริงผมชอบโลโก้นะแต่ว่า มันก็ดีอยู่อะ ท่านผู้ชมอาจจะรู้จักกันดีเกมทุกเกมมันกระตุกกันแบบนี้แหละโอ้ยในเรื่องกูกระตุกไปแล้วเฮ้ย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 หยุดหยุดหยุดพี่พี่พี่ ท่านผู้ชมเริ่มเกมมาคุณจะทำยังไงต่อครับใช่ครับเกมทุกเกมอ่ะไอเกมพวกแบบ GTA มาอะไรนั่นแหละครับคุณต้องมีนะครับสร้างตัวละครตั้งแต่เริ่มเกม ถ้าเกิดในชีวิตจริงของผมนะแต่งตัวขนาดนี้ผมว่าแต่งตัวเร็วกว่าในเกมอีกนะในเกมไม่ใช้เราไปสักประมาณ20 นาทีก็ได้มั้งเนี่ยโอ้โห ได้เวลายืนยันกดเข้าเกมครับแล้วเกมนี้เขาจะสอนเราว่าปุ่มมันต้องกดเดินยังไงฮะซึ่งผมเคยเล่นแล้วไม่ต้องถามมากฮะ กูข้าม story ได้ไหมเนี่ย ไม่นะ ตามภาษาเด็กขี้เกียจนะก็ ผมเคยเล่นแล้ว ก็ อีกเยอะ โอ้ เรียบร้อยครับ เฮ้ย แต่ก่อนที่ผมเข้าไปเล่นนะเกมนี้ไม่มีภาพเสียงเลยนะซึ่งผมไปปรับภาษาไทยมั้ง เลยเวลาออกไปจนภัยแห่งโลกกว้างแห่งโอ้ยกูกระตุกไอเวน ใช่แล้วสิ่งทุกเกมมันขาดของ MORPG ไม่ได้เลย ใช่แล้วทุกคนอาจจะคิดผิดหรืออาจจะคิดถูกกันหมด นั่นก็เพราะว่านั่นก็คือ กราฟครับไม่ใช่ดิเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าคุณจะเล่นสายไหนฮะ ซึ่งผมจำได้นะ ผมเล่นสายธนูไปแล้วใช่ไหม ผมก็เลยแบบเอ้ยอยากเล่นสายนี้มั่งว่ะ ใช่แล้วสายที่ผมเลือกก็คือสายดาบครับ ลองมาเล่นมันหน่อยสิ สายดาบมันเป็นยังไง แม่สิ่งที่เกมมันขาดไม่ได้เลย ใช่ครับปรับให้มันต่ำเลยที่สุด โดนตีไอ้เหี้ยมึงปิดไปเถอะไอ้เหี้ยกูรำคาญตั้งแต่ EP ก่อนเลยอ่ะ บอกฟังชัดฟังเสียงเป็นออโต้ ปรับได้ไหม ไทยญี่ปุ่นอู้ เริ่มเกมมามันก็รอไป4 ชั่วโมงแล้วนะ ออกมานี่ มันจะได้ไกล15 เมตร โอเคแสดงให้เพื่อนปิดไปเลยเฮีย โอ้เสียเวลาตั้งเยอะ เกมทุกเกมมันก็ต้องมีแบบนี้สิครับ โอ้ ใช่ครับรับ quest ครับ แล้วก็ได้จุดเป้าหมายใหม่นั่นก็คือ การเลิกขับของเลเวล โอ้โห ไม่ได้เข้ามาเล่นนานขนาดนี้กูก็ตกใจแล้วนะว่า เกมมึงเปลี่ยนไปเยอะอีกแล้วอ่ะ ก็ตกจริงๆ เหมือนเกมเขาจะกลัวจัดเกินไปนะก็เลยสอนผู้เล่นใหม่แม่งเลยนั่นในการเล่นสายฮะ ซึ่งจำได้ผมก็เล่นสายธนูแล้ว ลองมาเล่นสายดาบดูไหม โอ้ สายดาบ damage สุดๆแต่การเคลื่อนที่สุดๆแต่อยู่รอดกับข้าชอบสิครับดู อ๋อน่าผมเคยเล่นแล้วนะไม่ต้องถามได้มากครับผมเคยเล่นสายดาบแล้ว แทนไปเลยครับแต่เอฟเฟกต์มันจะเสียงดังหน่อย ใช่ไหมครับท่านผู้ชมสิ่งที่เกมมันขาดไม่ได้ฝึกซ้อมยังไงล่ะ กูเล่นเท่าไหร่กูก็ยังเหมือนเดิมทุกที แต่ทำไมปุ่มมันเล็กลงวะไอ้เหี้ยเอ้ย แฟว จริงนะเกมมันเล็กลงอ่ะ และเกมนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ skill ยังไงล่ะ ถามไม่มากเลย skill มันอาบไปเยอะแล้วนะขี้เกียจจะเล่นตายอยู่แล้วเนี่ย ใช่แล้วสิ่งที่สายดาบทำไมถึงผมชอบเล่นสายดาบเหรอครับ ทุกคนดูสิครับ skill พุ่งมันพุ่งได้2 รอบ มันได้พุ่งแค่ครั้งเดียวเหมือนในธนูกับเวทอะไรนั่นแหละ ก็ให้คิดดีแล้วกันพุ่งได้2 รอบอะง่ายๆอะผมชอบสายดาบแบบนี้เลยครับนี่ชอบแข็งแข็งดีแล้วในที่สุดกูก็ถึงบทเนื้อเรื่องที่1สักทีจบเกมครับ เล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนวะ อ้าว นั่นสรุปว่ากูเริ่มเล่นใหม่สิไอเวเนอร์เกมแกงกูอีกแล้วกูจะไม่ได้เล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนนะ เอาหน่าไม่รู้เซิร์ฟเวอร์นั้นเล่นเซิร์ฟเวอร์38เลยเล่นเซิร์ฟเวอร์ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายให้อยู่กับผมเองนะเอ็น เริ่มเกมใหม่ฮะ
ขอฝากเพจอีกเพจหนึ่งนะก็เพจนี้ของก๊อฟนะฮะก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็เพียงแค่นี้นะฮะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เพื่อนผมด้วยนะครับ
นี่แหละทำไมถึงสาเหตุที่ทำไมที่ผมไม่ลงคลิป